มาฝึกทำโจทย์ข้อสอบกับครูสร้อยกันค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า Lisa was recognized for her จุดๆ achievements in dance performance this past years นะคะ หมายถึงว่า Lisa เนี่ยได้รับการยอมรับนะคะ หรือว่าเป็นที่รู้จักสำหรับจุดๆ achievements ตรงนี้แปลว่าความสำเร็จค่ะ ในด้านการเต้นในช่วงปีที่ผ่านมานี้นะคะ ข้อ A N ค่ะ outstanding แปลว่าโดดเด่นค่ะ B boy interested ง่ายมากนะคะ แปลว่ารู้สึกสนใจค่ะ C cat นะคะ accepting ตรงนี้แปลว่าที่ยอมรับนะคะ หรือว่าที่ตกลง ส่วน D dog นะคะ ready แปลว่าพร้อมแล้วค่ะ ข้อนี้ต้องตอบ A N ค่ะ outstanding achievement แปลว่าความสำเร็จที่โดดเด่นของเธอนั่นเองค่ะ ใครดูแล้วเข้าใจอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ครูสร้อยด้วยนะคะ